ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะได้ก็มีการจัดกิจกรรมนะคะโดยจังหวัดร้อยเอ็ดได้ร่วมพลังต่อต้านคอร์รัปชันสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้เปิดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายพิชัยยาตุระซองรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเข้าร่วมงานอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดในโอกาสเดียวกันนี้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีการมอบประกาศเกียรติคุณสำหรับหน่วยงานภาครัฐที่มีผลการประเมินคุณธรรมและก็ความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับ เอ เอ อีกนำค่ะ